วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยกระทงปีนี้มาเจอกันที่บางมะรวนนะครับ
ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสาน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับจังหวัดภูเก็ต และเทศบาลตำบลศรีสุนทร ขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทง คิดถึงท้ายรางที่บางมะรวน 4-6 พฤศจิกายนนี้ ชมขบวนแห่กระทง และการประกวดกระทง พร้อมพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ชมแสงสีเสียงม่านน้ำชุด บางมะรวนรวมวัฒนธรรมสู่คืนวันแห่งความสุข และการแสดงต่างๆ บนเวทีของเด็ก การประกวดหนูน้อยนพมาศ คอนเสิร์ตสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ยุ้ยญาติเยอะ โปงลางคณะปอแสงทับทิม รำวงย้อนยุค ชมรมรถโบราณ ชิมอาหารพื้นเมืองอร่อย
เพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคา ที่ผ่านมาลูกขออภัย
4-6 พฤศจิกายนนี้ ตื่นแต่เช้ามือถือเรียง ชวนเพื่อนข้างเคียงไปท้ายราง เราไปร่อนแร่แล้วคดห่อไปด้วย